แม่ค้าก็งงขายอยู่ยังมัน
เตรียมเตรียมมาแล้วแต่ประทอนเพิ่นนะถาม
แม่ค้างงกับขายอยู่ยังพูดภาษากันได้
เออพูดภาษาเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
เออไม่ แมน มันไม่เหมือนพม่ากับเขมรเนาะ คุยกันบ่รู้เรื่อง คนลาวเขาเนี่ยคู่กัน <laughs> ครับขอบคุณครับแม่ค้า
ก็ว่านั่นน่ะได้เขาเขียนว่า
อ้าวพี่น้องสบายดีสบายดี สบายดีเลยสวัสดีพี่น้อง วัดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์บ้านนาพาเลาะคือเก้าพี่น้อง ตอนนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะ ที่วัดตะโก
มีฮอตต้นผักขี้เหล็กเห็นไหม
หลวงพ่อรวย
ในวัดกัน ก่อนหน่อไม้วัดทุกหน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆ
ไหน
พุทธได้แดกอยู่คือ
บอก นี่พี่น้อง อ๋อหน่อไม้ เป็นธรรมชาติเนาะ
มีแต่หน่องามๆเลย
อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของวัดวัดได้เนี่ย
เออพื้นที่ของวัดเบิดนั่นแหละ
มา ตัว งาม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 สวยงาม คักอหลี คักอหลีคักอหลีนี่ รถเด้อยายชุ
ผักหวานค่ะ
ไปซื้อผักหวานบ่
คือผักหวาน
ไปไปไป ไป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 
ทั้งใด
เอาก็ย่างเด้นี่ซื้อไปนี่
ไป
นี่
พูดไปเอาบนเจ้ายาย
เออเข้าไปนี่ก็ได้นี่ระวังรถน้ำ ระวังรถด้วย
ก็บน ก็บนไปกินข้าว เห็ดเจ้าอันแล้วแล้วจะโทรหาเฮาเด้อ
อ่า เป็นบรรยากาศ
เอาผักหวานถุงนึง
ที่วัดตะโก
นี่แบบนี้
คักแท้คักแท้
บ่เคยมาเนาะเฮ้ย
เออ
ครั้งแรกที่เฮามานี่
คักแท้คักว่าพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศเอาวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
วัดบ้านเพิ่นวัดบ้าน
เฮาก็สิเฮาก็สิย่างไวๆเนี่ยเพราะว่ามันก็ร้อนแดดนะ
มันฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย
เนาะ พี่น้องก็ช่วงสีเหลื่อมตากับนี้ เข้าไหน
เอาไปนี่
เข้าไหนเข้าไหน
ไปซื้อผักหวานมีอะไร
อ๋อยายชุ มีตลาดด้วย
เออเดี๋ยวได้ผักหวาน
อ๋อมีตลาดด้วยเอาเอาอยู่นี่เหรอ
เออ
มีตลาดด้วย
งามก็ได้
สวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
อ๋อผักหวานผักหวาน
ว่ายังไงคะ
ยายชูอยากได้ผักหวาน
อ๋อเอาเลือกเอาโลด อันนี้สองกรัม ร้อนๆเลยครับ รวมกัน พริกด้วยไหม
ผักหวานงามเนาะ
เออผักหวานงามดี
ค่ะ
อืม
ในกระตา
อ๋อนี่ อ๋อเวลามันก็จะใส่ถุงเนาะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็งาม
ตู้กำละสิบบาท
ผักนางตูผักนางตู
หอม
<laughs>
ไม่ไม่
โอ้
เลือกได้จ้าเลือกเอาเลย
นี่แข้ง ผักนักตูก็จะเอาไหม ที่บ้านเฮาก็อึดแล้วนะผักนักตูอ่ะ ปลูกไม่ได้แล้วปลูกอึดแล้ว ปลูกไม่ค่อยเป็น
กินมันหลายมันกินมันดุมันย่าน
อืม พวกผมมาแต่ไกลได้นี่
มาจากไหน
<laughs> จังหวัดสปปลาว
แค่นี้นึงแบบ
<laughs> มาเที่ยว มาแต่สปปลาว มาเห็นผักหวานก็เลยเอาไปกินที่ห้องผัก
อ๋อมันงามค่ะมัน
เอาอย่างอีกบ่บักพริก
งามเนาะ
บักแข้งบักเขือ บักเพชร
อาหารบ้านเฮาเลยเนาะ
ห้าสิบบาทจ้าอาหารบ้านเรา
ของกินบ้านเฮาเลย
อันนี้บ่เอาบ่ยี่สิบบาท
อืม
อ๋ออันนี้หมักเล็มไม้เนาะ
เอออ่อนๆเอาบ่
เพิ่นบ่เอา
ทอน
ทอนหาชีพ
เออไม่ค่าก็งงเด้อบัดนี้
<laughs> แม่ค้าก็งงขายอยู่ยังมัน
เตรียมเตรียมมาแล้วแต่บ่ทอนเพิ่นน่ะถาม
แม่ค้างงกับขายอยู่ยังพูดภาษากันได้
เออพูดภาษาเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
เออไม่ แมน มันไม่เหมือนพม่ากับเขมรเนาะ คุยกันบ่รู้เรื่อง คนลาวเขาเนี่ยคู่กัน <laughs> ครับขอบคุณครับแม่ค้า
อะไรไหมจ้าน้ำไข่เป็ดไข่เค็มจ้า
ตอนนี้ก็เดินมา มีตลาดด้วยยายชุ ตลาดขาย ขายเป็นฝักเป็นนี่เนาะ คัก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 
เป็นข้าวกลาง ดอกบัวสิบบาทจ้าไปไหว้ด้านในได้นะ
คักขนาดนั้นยายชุเนาะ วัดคักกะลีนี่วัดหรูหราแท้ อ๋อแต่พี่น้องเลย มีตลาด ขายกันอาหารป่า <laughs> เป็นผักหวานเนาะยายชูของชอบของหมักยายชูซ้ำ ซื้อเลยผักหวาน ไปพูดที่ยาย หรือจะเข้าไปนี่
ที่นี่นะ
เข้าไปนี่บ่ อันนี้ก็วัดตะโกพี่น้อง คือลายมองไปแท้นี่โอ้
ฮะ
น้องพวกก็มี
เอาไปทางเข้าไป
อ๋อ
ไปเขาคุณบอกไป
ไป
เขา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 
อ๋อ อันนี้ก็บริเวณวัดคือกัน วัดตะโก ปาโต เออ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เจ้าปัดใหญ่โตมโหฬารอลังการแท้ ข้อยกับยายสุก็มาเป็นครั้งแรก ปาโต
อยากกับบางคน
เออน่าจะเข้าทางใดคันแหละ พอมันเข้าทางใดก็ได้ได้วัดนี่นะ
เป็นวัดใหญ่
อืม บรรยากาศบรรยากาศ สวยงาม
ไส้กรอกค่ะไส้กรอกร้อนๆนะจ๊ะ
มีของกินของขายด้วย
ลูกชิ้นหมูรองท้องกันจ้า
ก่อนจะเข้าวัด แต่พี่น้องเลย คักแท้คักแท้ เอาบ่อนจอดรถเฮาบ่แม่นอยู่นี่เด้ นั่น บ่อนจอดรถเฮาน่ะ อ๋อ ร่มรื่นเย็นดีพี่น้อง โอ้รถเฮาอยู่โค
ถ้าเขาลองไปทางนั้น
เออเขาเอารถไปว่าแล้วเขาไปกินข้าวแถวนี้
วังแจ้งชาวเจตราชลูกกำหนด
แม่เขากินข้าวแถวนี้บ่
บรมโนนาเรศเวสสันดร
ครับครับครับ
เสด็จมาสู่พระนครนี้ แล้ว
พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศที่วัดตะโก
เมื่อพระเจ้าเจตราช ทราบการเสด็จมา ขององค์พระเจ้าเวสสันดร พระนางมัทรีชาลีกันหา ที่ศาลานอกเมืองเจตราช พระองค์ท่านก็จึงได้อัญเชิญองค์พระเจ้าเวสสันดร
สวยงามสวยงามพี่น้องเอาบรรยากาศมาพี่น้องได้เบิ่งได้ชม
กันหา เสด็จเข้าสู่ยังพระบรมมหาราชวัง ของเมืองเจตราช
ไม่ได้เหมือนเขาทำบุญ
ด้วยความที่พระองค์เป็นมิตรกษัตริย์ แสดงน้ำพระทัยให้ปรากฏ
เบิ่งเลยพี่น้อง คัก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 
เชิญองค์พระเจ้าเวสสันดร พระนางมัทรีชาลีกันหา
ไป
ให้เสด็จประทับอยู่ในเมืองเจตราช
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศ สวยงามเลยพี่น้อง นี่
กึ่งครึ่งพระนคร แต่ด้วย องค์พระเจ้าเวสสันดร มีความมุ่งมั่นในพระทัย
รถเขาจอดที่ใช้
ในอันที่จะเสด็จไป บำเพ็ญพรตที่เขาคิริยวงกต พระเจ้าเจตราชก็จึงได้แต่งตั้งพรานเจตบุตร
เอ อ ความสวยงามเด้อพี่น้องเลย
เพื่อที่จะให้เข้าประตูป่า
วัดใหญ่วัดอลังการมาก
รุ่งเช้า
หลวงพ่อ
องค์พระเจ้าเวสสันดร
รวย
พระนางมัทรีชาลีกันหา
วัดตะโก นี่
ก็จึงได้เสด็จยุรยาตรา เพื่อจะมุ่งหน้าสู่เขาคีรีวงกต ต่อไป
แม่จ๋ารางวัลจ้า
จะได้แด่สี่
ไปไหน
เออเพราะไปเบิ่งคน
กษัตริย์ ตามเนื้อในกันธนประเวศ
รางวัลบ่
อืมแต่มันมีมันบ่มี
รางวัลกับหนูสักชุดได้ไหม มีมีเลขไหนแม่ มีทุกเลข ถามหนูก็ได้แม่มา
นั่นคือรางวัลที่หนึ่งก็มีได้เนาะ
ตาต้องกันแล้ว เอาสักใบเร็วแม่
อ้าวรางวัลกับหนูเนี่ยเจ็ดแปดสอง
เอาบ่
แม่ถามหนูได้ มีทุกเลขอ่ะ
หลังจากออกจากวัดก็จะมา เบิ่งหวย หมายเลขมันก็บอกเพิ่นที่ให้เพิ่นหาให้
สี่สี่ศูนย์มีไหม
สี่สี่ศูนย์
สี่สามตัว
ฮะ
สี่สามตัวมีไหม
สี่สี่
สี่สี่สี่ศูนย์
จ้ะ
สี่สี่สี่ศูนย์
สี่สามตัว
เออแล้วก็ศูนย์
มีสี่สี่ศูนย์ได้ไหมอุ้ยนี่ไงแม่อู้แม่มีดวงกับหนูเนี่ย
อืม
ตันมีด้วย
เออมีเนาะมีเลย
ไปอะร้อย
อ่ะ
มีเปล่า
มี
พอแล้วใบเดียว
เดี๋ยว
บอกแล้วรางวัลที่หนึ่งอยู่แผงหนูแม่ซื้อไว้นะคะ
ครับ ไปไปเดินต่อ
เอาเลขหลวงพ่อรวยไปเลยได้ไหม
เดินต่อ
เก้าเจ็ด
ว้าวตัวพี่น้อง อลังการมาก สวยงามมากพี่น้องว้าวตัว ฮะ สวยงามแท้ หลังจากเดินไปเดินมาก็มาเบิ่งรางวัล ได้ชุกก็ได้ใบหนึ่งพี่น้อง หลังเถือกหลังเถือกถือ หลังเถือกถือรางวัลน้ำเพิ่น เอาใบหนึ่งมาเสี่ยงโชค เอาพี่น้องมาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นำพี่น้อง จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย